ของการรณรงค์เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า กันบ้างครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์จัดกิจกรรมรณรงค์ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนา เพื่อส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรครับ กิจกรรมจัดที่แปลงใหญ่ข้าวบ้านสะเดาซ้ายครับ หมู่ที่ ห้า ตำบลห้วยน้ำหอม อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ มีนายบดินทร์เกษมสารครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เปิดงานรณรงค์การหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร พื้นที่นำร่องกลุ่มใหม่ และกิจกรรมเสริมงานรณรงค์ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนา ภายใต้โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่เกษตรนะครับในปี หกเจ็ด เพื่อส่งเสริมนะครับในการร่วมของชุมชนเกษตรในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร สร้างการตระหนักรู้และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิตเป็นอาหารสัตว์ครับ
แล้วก็มีการไถกลบตอซังด้วยนะครับ การอัดก้อนฟางข้าว การปรับปรุงบำรุงดินครับ การทำการผลิตอาหารสัตว์นะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักด้วย การเพาะเห็ดส่งเสริมการใช้ฟางข้าวเป็นวัสดุคลุมดินในแปลงพืชผักและก็ผลไม้ครับ โดยเฉพาะการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนา ที่จะช่วยงดการเผานะครับ แล้วก็ใช้น้ำน้อยทำให้สมาชิกเกษตรกรนั้นมีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ